สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงแวนพรีเมียม ซึ่งเป็นการเซอร์ไพรส์สุดตีนจริงๆ อ่ะ คนแรกก่อน ในกิจ
สวัสดีครับ
รองแชมป์ตลอดกาล เล่นยังไงก็ไม่เคยแชมป์สักทีใช่ไหม
ใช่
วันนี้เอาอะไรมาเล่น
เหมือนเดิมทุกครั้งชาโด
เพราะมึงเล่นผิดมึงชอบแบบว่า โชว์พลังตาแรกแจ๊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 กพอเขากาดได้มึงก็หลับ แต่วันเนี้ย วันนี้โอกาสมั่นใจไหมวันนี้ เห็นคู่แข่ง
มั่นใจ
เห็นคู่แข่งแล้วมั่นใจเลยฮะ
มั่นใจอยู่
เพราะว่าเป็นไอ้เต้า
สวัสดีครับ
ทำไมถึงมั่นใจเพราะว่าไอ้เต้าเนี่ย มันไม่เคยเล่นภาคจีเลย แล้วมันมาเล่นวันนี้เว้ย เมื่อกี้มันบอกของพี่สไตล์ที่ผมทิ้งเกตหนึ่งสี่ใบได้เปล่า โอ้โห มันเล่นอย่างนี้มันเข้ามาได้ไงวะ มันเล่นมัน มันมีบางตา มันไม่สไตล์ด้วยนะเว้ย มันทำไม่เป็น เพราะแข่งอยู่บอกไม่ได้ มันชนะรอบรองชนะไอ้นุกมาครับ ไอ้นุก
นะ
ออราเคิลเนี่ยตบออราเคิลล่วงอ่ะ คิดดูเซ็งเลย เอาอะไรมาเล่นตาว
สไปร์ครับ
สไปนะครับ สไปซึ่งเป็นภาควีใช่ป่ะ
อ่าทั้งทั้งกองเนี่ย
ขอ
คือคือ
ทั้งกองเนี่ยวี
ขอยืมขอยืม
คือเนี่ย เนี่ยมันวีมันเนี่ยวีทั้งกองเลย แล้วบอกว่า พอมันจะเล่นพี่บอลอยู่ข้างๆพี่บอลเอ้ย เอาจีกูไปใช้แล้วกันว่ากูมีจีสไปพอดี อ่าเอาไปใช้ดันหลุดมาชิง โอ้โห เหลือเชื่อ งานเนี่ยบอกไม่ได้ด้วยครับได้ แต่ถ้ามันอยากรู้มันจะถามนะครับ เราจะแนะนำมันอาจจะจะบอก skill ได้ เอาละเดี๋ยวลูกเต๋าเลย ใครลงก่อน
เอาก่อน
เอ้ย ใครมากกว่าลงก็ลงก่อน
อ่า โอ้
โอ้โห ไม่ต้องโยนแล้วมั้ง อ่าโยนลูกเต๋าชนะแล้วเลิกเลยนะ
โอเคชนะแล้ว
ไม่ต้องเล่นแล้วเลิก <laughs> ไอ้เหี้ย
โอเค
มีอย่างงี้ด้วยเหรอวะ อย่างฮามานี่เข้ามาอย่างฮา
โอ้
เป็นเพราะว่าแข่งมาแค่สามรอบด้วยแหละ เพราะว่ามัน เดี๋ยวนะ ดูสิ
เปลี่ยนสี
มันมืดแล้วอ่ะ แข่งจนมืดเลย เด็กๆกลับกันเต็มเลยอ่ะ แข่งจนมืดเลยเนี่ย แต่ถ้าแข่งเยอะกว่านี้พี่บอกเลยว่า ทางซ้ายนี่ตาวคงไม่รอดนะครับ
เหลือกี่ใบ
อ่า สามใบ
ห้าใบต่อละเกม
ห้าใบ
ทุ่มเลย
ทุ่มยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้ทุ่มยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอมืดตื้อเลย
โอเค
เขาเดินจั่วครับ
เกียร์สิบ
โอ้โห แถวจีซิดอีก ไอ้ ไอ้กิจจ้อง ไอ้กิจจ้อง ไอ้กิจจ้องแกเลยมีตัวอะไรมั่ง ไอ้กิจ ไอ้กิจ
ครับ
ถ้าเองไม่ชนะเองเลิกเล่นได้เลยนะ มันเป็นผู้เล่นหน้าใหม่เลยนะเว้ย มันเล่นแต่จีเล่นแต่วีนะเว้ย แล้วแถม จี เอ็กซ์ อีกนะ
เขาจะพุกคิคิไง
อะไรนะ
พุกคิคิ
นี่มึงออกตัวใช่ไหมเนี่ย
ห้าใบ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 
แล้วบอกมั่นใจ
ห้าใบตัดห้าใบห้าใบ
จี เอ็กซ์ แล้วโยนทิ้งอีกนะ
ถ้าผูกคลิก
โอ้ยรังแกกันน่าดูเลยตาบอก
อ่า ห้าใบ
อย่าไป
เริ่มจั่ว
แล้วลองจั่วยังเนี่ย
ชัวร์แล้ว
กิจได้จั่วเปล่า
ร้อยครับจั่ว
กิจต่อสักสาม turn ไหมกิจ
อืม
<laughs> ลองฮือ
ขอแวนการ์ด
อ่ากระต่ายมากันเหนียวด้วยโอ้ยได้ข่าวว่าเว็บเยอะใช่ไหมเด็กเนี่ย นี่กิจเตรียมพร้อมมาดีมากเลย
จบ จบ จบยัง
ปึ๊บ บอกว่า skill พูดมาเลย
เฮาบัสโซบัส
คาร์วาโซบัสได้อะไรครับ
เปิดตามเกตแวนคอ โอเค
<laughs> คอกี่ใบ
คอใบ
อะไรนะ
คอหนึ่งใบหรือไม่คอก็ได้ใช่ไหม
อ่าไม่เกิน
คอไม่เกินหนึ่งคอไม่เกินหนึ่ง
ไม่เกินคือศูนย์กับหนึ่งจะเลือกศูนย์หรือจะเลือกหนึ่ง
เอาตี
โอ้โหเอามาตีเอาตีเข้าเหรอวะ
จับบูทจับบูท
รอทิก
โอ้
รอทิกด้วยเป็นไงเรา เอาเครียดเครียดไอ้กิจเครียด
มิด
ลงข้างก็ได้วะ
จบ
สแตนด์รอ อะไร
ไอ้กิจ
ครับ
พี่ให้เวลาอีกสามนาทีนะชนะไม่ได้แพ้เลยนะ
โอ้โห
<laughs> โคตรแกงมันเลย ตื่นเต้นไหมกิจตอนเนี้ย
ตื่นเต้น
เอาอ้าวทำไมอะ กดดันเหรอ
เช็ค หมื่นห้าพันกัด
เช็ค
คีแวนครับ
นี่เป็นไงไม่ต้องตื่นเต้นแล้วชนะแล้วกิจ
ดอพอแวนจัว
เฮ้ยเขาคีไม่เหรอ
อ่า
คีคีคี
อ่าขี้พอแวนอีกที
จบเทิร์น
โอ้โหตีไม่เข้าเลยอ้าวแล้วไม่ตีตัวนี้เขาอะ ลืม ไอ้กิจตื่นเต้นเว้ยมันตื่นเต้นจริงๆเว้ย
ตื่นเต้นจริง
โอ้ตื่นเต้นเว้ย เอาเว้ย เฮ้ยสไตล์ไม่ได้สไตล์ไม่ได้นะ
อ่า
อย่าเพิ่งสไตล์นะกูต่อสู้เกรดสองมึงสไตล์ไม่ได้ <laughs> มันกำลังจะหยิบสไตล์ ดีนะกูบอกมันก่อนจะบอกหน้ากล้องนี่เลยเอาเด้สอนก็สดๆตรงนี้ ย้ำนะครับเพราะว่ามาแข่งกันน้อยนะครับมันเลยเข้ามาชิงได้ ชนะฟุกๆมาสองรอบเอง อ๋อพี่ลืมบอกไปนะครับแวนการ์ดนะครับ วี บี ที ศูนย์สาม จะออกวันพุธที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ พี่ทำ pre-order ไว้แล้วนะครับในช็อปใน Shopee ส่วนใกล้ๆออกอีกสักสามวันคือวันที่สิบสามจะลงที่ Lazada ด้วย ตอนนี้ Shopee พี่ลงแยก clan แยก clan กำลังทำ แยก clan แล้วก็แต่กล่อง วี บี ที วี บี ที ศูนย์สาม ราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าทำเรียบร้อยแล้วนะครับซื้อได้นะครับ Shopee หรือเพจพี่นะ นี่ตาบอกไม่เกี่ยวกับพี่มันเป็น basic การเล่นการ์ด วีผมก็ชิงมาแล้ว แต่แพ้ ทำไงที
เขาบอกว่าเขาจะเป็นที่สองตลอดกาล
ไอ้ไอ้คู่เนี้ยมันคุยว่ามันเป็นที่สองตลอดกาลกัน
เขาเป็นที่สองตลอดกาลครับ
ไอ้ไอ้สองคนเนี้ย เอาไม่ไม่เก็บเข้ากองเหรอ
ไม่เก็บไม่เก็บ สิบแปดยี่สิบแปด
ดีแปด
โนกัด
โนกา นี่ damage แรกมาแล้วชนะไว้เตา
ยี่สามฮิตนิเกล
ฮิตมี skill นะครับ
ถอดโซสองแต่มีใบเดียวไม่มีแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
โนกัด
ทำทำไม
วันตรู เงียบกริบ
เช็คครับไม่มี
ไม่มีอะไรเลย สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
หมื่น
มือสั่นเว้ยกิดมือสั่นเว้ย กิดมา
จัว
โชว์ให้ดูนะ การ stride ของชาโดว์
ไลท์
stride แรกมันแรงแค่ไหน
มันไม่แรงเพราะว่ามันของไม่พอดิ
เอาละ โอ้ยทิ้งเอาเศษเอาไอ้แบงค์ย่อยมาสองใบมาทิ้งนะครับ
เออ
เจอเหมือนไอ้นุกเลยนุกก็ขึ้นไม่ดีแพ้เตา ไอ้โนอลเคอร์มันบ่นว่าพี่ผมไม่มีเลยเกรดมีแต่ศูนย์อย่างเดียว
เทคฐาน รัฐบาลหนึ่ง กินฟอร์นัท คอได้สองใบ หนึ่งต่ำกว่า
ทำอีกไหม ทำอีกไม่ต้องสลับ
เออ ไม่ได้ไม่ได้
สามใบ สามใบ
สั่นสั่นในกินมือสั่นทันเลยเว้ยใจเย็นเกตใจเย็น ชัยชนะอยู่ในมือแล้วเกต
อืม
ชนะกันเห็นเห็นเด้อ
ที่ของเด็กอบิเลยครับ
ทำอะไรครับ
โซบัสหนึ่ง
โซบัสหนึ่งได้อะไรครับ
ไงจีโซหนึ่งใบดีไทยเด็กการ์ดหนึ่งใบแล้วคอหนึ่งก็ต่ำกว่าสองใบครับ
อารีทายปุ๊บ
ทายนกครับ
เลือกคอเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็บอกแล้วไม่ต้องไปสลับ ถ้าจะทำก็ไม่ต้องสลับ ตื่นเต้นมันตื่นเต้น แต่กี้รอบรองอังกฤษข้างนี้เกือบแพ้พี่บอลเนี่ย หยาดสุดท้ายเลยเล่นกันจนเกือบหมดกองเลย
สามใบ
ยันอีกทีเดียวพี่บอลชนะเลย
เอ่อเอา ถึงจั่วครับ ระบาดหนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ ในตัวนี้ครับเมื่อลงสนาม จะเขาสามารถโซบาร์หนึ่ง หงายดาเมจ
ดีดีดีพูดเสียงชัดเจนไว้วันนี้ แม่ราศีแชมป์จับเลยเว้ย
แถบนี้มัน โอ้โห
อ่าเรียกพวกกูบอกแล้วไม่ต้องสลับ
จั่วไง
อ๋อต้องจั่วต้องจั่วหนึ่ง
อ่ะ โอเค
กลัว
เอากี่ใบตากี่ใบ
สาม สิบห้า
เท่าไหร่ว่ามาเลย
สามสอง
โอ้โห สามสิบสอง ทำไมมึงอ่อนยังไว้กิจ
โอ้
ฮะ มึงไม่มีแรงอะตีแค่เนี้ย
สี่สามสองได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 สามสองอ๋อสองได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เตือนก่อนตานี่เช็คสามได้นะตารู้ใช่ไหม
โลโล
อ่ะรู้รู้อ่ะสองได้
ต้องได้ใหม่หรือหรือว่าเก่า
สองได้ใหม่
สองได้ใหม่เพราะมันเล่นแต่ใหม่ไม่รู้จักเก่าหรอก <laughs> พี่บอกให้ มา
ฟูได
โอ้โหเงียบ
เฟิร์สเช็ค
เงียบ
เซคันเช็ค เฟิร์สเช็คสแตนทิกเกอร์สแตนพลังข้างนี้
ไอ้กิจ
อันนั้นบวกห้าพันหรือว่าไงไอ้ทิกเกอร์เมื่อกี้บวกห้าพัน
stand บวกห้าพันครับสติ๊ก
ห้าพันห้าพันห้าพัน
trigger เก่าครับพี่เตา
ยี่สิบ
สิบห้าแวนการ์ด
โอ้
สิบห้าอ๋อ
ใช่ห้าพันห้าพันแล้วก็ทิก
สิบแปด
โอ้ยกาดเบาๆสบาย
แวนการ์ด
เท่าไร
สิบหก
โอ้ยเบาๆ นิ่มๆ กาดง่ายๆ อย่าบอกพี่นะว่าจะปล่อย
ใส่ไหม ใส่มากี่ใบวะ
อ้าวมันเครียดเว้ย ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้มัน
ช่างมัน
เฮ้ยตัวนี้เลยเหรอ ตัวนี้เก่งไม่ใช่เหรอ
ก็เก่งก็เก่ง จบ
เทิร์นครับ
ปั๊บอ่าคราวนี้เราสไตล์ได้แล้วเต่า
ช่วงขามครับเก็บเข้ากล่องใต้กล่อง
เรา เอาไปใช้ใหม่
ไลฟ์ก่อนได้ใช่ไหมไลฟ์ก่อนค่อยสไตล์
เดี๋ยวนะจะ ride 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 van ใช่ไหม
ใช่
อ่าได้แล้วก็สไตล์ได้ตาหน้าก็ไม่มีสไตล์แล้ว ตึ๊บ ทำอะไรครับ
ได้ฟอร์สครับ
อ๋ออยากได้ฟอร์ส
skill ตัวนี้เกิดก่อนหรือว่าต้องสไตล์ก่อน
สไตล์ก่อนครับ
สไลด์ก่อนครับ สไลด์มันก่อนเข้า main phase ครับ
อ๋อ
เห็นไหมครับมันยังเล่นไม่เป็นนะสามารถถามได้นะครับ เป็นไงล่ะถือว่าการเป็นการสอนเล่น G ไปในตัวนะครับ น้องๆที่ไม่เคยเล่น G เราก็ดูตรงนี้นะครับ
อันนั้นฟอร์สครับ
เฮ้ยพอ เอาเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยเอา G ไว้นี่ อ่า มันหยิบฟอสอีกรอบนึง
ไอตัวนี้เมื่อตีแสดงว่าทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเข้ามาได้อะไรไหม skill บอกหน่อยนี่ใครรู้มั่ง
ก็เมื่อตี เมื่อตี
อ่ะ
อืม
stride เข้ามา
อ่า skill ตัวนี้เกิดตอนตีครับ
มีแค่ตอนตีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ตอนตี
มีข้อต่อตีทำอะไรได้
อืม
ซื้อบอกว่าเมื่อโจมตีคาร์วัตหนึ่งแล้วก็หงายการ์ดที่เข้าอยู่ใน G Zone ที่มีชื่อเหมือนกับใบนี้ก็คือหงายใบนี้นั่นเองนะครับ เมื่อเมื่อโจมตีสามารถจ่ายค่าคอร์สได้เลือก rear guard ของคุณกี่ใบก็ได้ใบอ่าใบ rear guard เหล่านั้นในสภาพหงาย ถ้าใบสามใบหรือมากกว่าจั่วหนึ่งแล้วก็เลือกการ์ดไม่เกินสองใบจากที่จาก bind zone ต่อจำนวน G หงายนะครับ ก็คือ
ถ้าจีหงายใบหนึ่ง
สอง G หงายใบหนึ่ง
นับดีด้วยป่ะ
อ่าไม่นับ
อ่าจีบ่ายใบหนึ่งได้สองใบ
อ่าจะ call มาได้สองใบ
โอเค ถ้าจีหงายสองใบก็ได้สามใบ
อืมอ่ะจบแล้ว skill
เฮ้ย บอก skill มันหน่อยอันเนี้ย บอก skill มันหน่อย
อ๋อ
นะ
อ๋อ
นี่บอกว่าไง นี่ว่าไง
เอ่อเมื่อคู่ต่อสู้
ถ้ามึงตี wave ที่ห้า มึงต้อง counter blast ใบหนึ่งนะ
ตีเว็บที่ห้าคาร์บาใบหนึ่ง
เออ
ไม่มีตีต่อไม่ได้นะ
เออ ขู่ด้วยไง สลับทางที่เป่งเลยเอ้ยไม่ต้องจับไม่ต้องจับบอกเฉยๆ
เอ้ย ห้า
สามฮ่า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 โตโตโต
ฮะ
<laughs> เอาอะไรกันแน่
โต อ่า
ไอ้กิจไอ้ไอ้นี่บอกกูเตรียมทิกไว้สองใบนึกว่ามึงจะสามไหนละหนูวิ่งกินละไงต่อ
เมื่อลงสนามเก็บการ์ดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งเข้าใต้กล่อง
เก็บไว้เก็บไหม แล้วไงต่อได้อะไรครับ
บวกพลังห้าพัน
อ่าบวกมาห้าพันนะครับ พลังอเมริกันฟุตบอลแล้วไงต่อมีอะไรอีกไหม
เมื่อเลียลงช่องเดียวกับมัน ตัวนี้บวกห้าพัน
อืม
สิบสาม ยี่สิบสาม สามห้า
อันนี้อันนี้เมื่อเกิดตอนตีใช่ป่ะ
ใช่
ตีปุ๊บเราก็ค่อยเก็บเอาเพราะเพราะฉะนั้นต้องเอาอะไรตีก่อน
อันนี้
อ่ามันจำได้นะ
ยี่สิบแปดเอ้ยยี่สิบสาม ยี่สิบแปด ใช่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปด
บูทด้วยเหรอตีธรรมดาไม่เข้าเหรอ
ฮะ อันนี้เรียกมาตั้งแต่ชาติบางก่อนแล้ว
ไม่ปกติเนี่ยพี่บอกเลยเนี่ยปกติเนี่ยจะตีก่อนเดี๋ยวรอบสองค่อยบูทเพราะรอบนี้มันเข้าอยู่แล้วไงแต่มึงบูทไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวเก็บใหม่อยู่ดีเอ๊ะผมจะเก็บกับพี่
มายี่แปด
ฮะ
มายี่แปด
เมื่อลงมาบวกหมื่น ยี่สิบสามบวกห้า
อ๋อ
ยี่สิบแปด
เจชั่นการ์ด
ตารู้จักจีกาใช่ไหม
เฮ้ย
โดนอ่าฮะเฮ้ยนี่คือไม่รู้นะมันรู้แล้วมันมันโดนพี่นุกประทิงอ่าว่าไงครับ
สกิลบอกว่าได้ชวนสามบวกหมื่น
หนึ่งสองสามอ่ามีเกตหนึ่งสามใบครบแล้วนะจะเป็นริชวลอ่าเป็นเท่าไหร่ครับเป็นเซ็นนับมาเลย
หกหมื่นครับ
เป็น
เอ่อ
ยี่สิบเอ็ด
เจน ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ดบ้าอะไรล่ะ
อ๋อมันบวกนี่ใช่ไหม
เอาไปเถอะอันนี้ที่สองหมื่นห้าถูกไหม
สามหมื่นสามหมื่นหกครับ
อันนี้สองหมื่นห้าใช่ไหมสองหมื่นห้าบวกสิบเอ็ดก็เป็นสามสิบหกอ้าว เอ้ยเฮียมันนี่มันนี่เฮียเพียมแล้ว อ้าวบูทด้วยบูทด้วยอ้าวบูทด้วยเหรอ
สิบสอง
อ่าบูทก็บูทไป
สิบสองบวกอะไรวะสิบสองบวกสิบสามยี่สิบห้าสามห้า
สามสิบห้า เก้าสองห้า
อืมเอาการสองหมื่นห้า
เก้าสองห้าแล้วบวกนี่เป็นสามหก
อืม อืม
อืม
เอาวันตีเมื่อตีเกิดอะไรขึ้น
หงายตัวมันเอง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
อ่าไว้กองเดียวกันเลยไว้กองเดียวกันเลยนี่เนี่ยไว้กองนี่นี่ไว้กองเดียวกัน
ให้กองด้วยกัน
เออไว้ข้างบนอ่า เก็บสามใบไหน
เก็บสามใบ
เอาไปใบ แล้วก็เอามาสองใบ
อันนี้นอกเกม
ได้จั่วด้วยไหมเก็บสามใบ
เก็บสามได้จั่วหนึ่ง
จั่วก่อนเลยไหมจั่วก่อนเลยไหม อ่าเอาไงเออเอา
แล้วงี้มันต้องจั่วก่อนไหมเทคนิคจั่วก่อนแล้วค่อยเอานี่
เขาต้องคาราบาด้วยครับคาราบายัง
อ่ะ
กระต่ายยืน
อ่านเทคดีๆอ่านเทคดี
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันทีนี้ขำต้องกระต่ายมันมามันตีไม่ได้ เอาแล้วไงต่อเอาบอกมาเลยมา skill บอกมาเลยถ้าเรารู้อะรู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ
อันนี้ก็จั่ว
เฮ้ยบอล
จั่วหนึ่งใช่ไหม
ใบสาม
ๆอุ้ย
อ่ะบายสามเนี่ยเทคอันไหนเกิดก่อนตัวนี้ใช่ไหมจั่วก่อนแล้วค่อยเก็บตัวนี้
เทคแวนเกิดก่อน
เทควันเกิดก่อน
อ่ะจั่ว
แล้วไงต่อ
ตัวนี้มันลงเก็บ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกณฑ์หนึ่ง เข้าใต้กล่อง บวกห้าพัน เออ เอาห้าไม่เข้านี่หว่าลงแยกทำไมวะ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวพี่บอกให้มึงตีไปกี่เว็บละ
ตีไปสาม
สามละสี่
ใช่ ใช่
ตีเว็บที่ห้าเนี่ย
ใช่
มึงจะต้อง
เอาบ้านหนึ่ง
คาร์บัสหนึ่งแล้วมีป่ะ
ไม่มี แล้วทำทำไม
เอาก็เก็บของไง เก็บคีย์เข้าไปไงไอ้เก็บที่เข้าไปไง
ไม่ อันนี้มันเกรดหนึ่งมันตีแล้วมันบูทได้เลย
ฮะ
มันบูทได้ไงอันนี้มันเกรดหนึ่งมันบูทได้ลงถ้าลงกันเดียวกัน
ประเด็นคือมึงตีเว็บที่ห้าไม่ได้แล้วอะ
ใช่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  อ่ะ
แล้วได้อีกทีหนึ่งไงได้อีกสองทีใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ตีไปสองแล้ว
อืม
อาทีสามเนี่ยว่าไง
โอกาสครับ
เช็คกันเลย
โนโนกาดครับพูดดังๆเลยไม่กาดเขาไม่กาด
ยังยัง ยังไม่ได้เช็คอ่ะ หนึ่ง สองชิ
มึงตีได้ครั้งเดียวนะกูบอกไว้ก่อนข้างไหนแรงกว่ากันก็นับเอา
แรงเท่ากัน เท่ากัน
สองคริ
สองคลิ
ว่าได้ ห้าพันแวน
พี่อาพัน
ไม่มี
อ่ะนับเท่าไหร่นับมา
สิบสามยี่สิบสามสามสาม
แล้วถ้าเราตีเลียได้ป่ะตัวเนี้ย หรือตีไม่ได้เลยเว็บเว็บที่ห้า
ต้องอ่านต้องอ่านตอนนี้บอกว่า ในการโจมตีในการโจมตีครั้งที่ห้าเป็นต้นไป
อ่าตีไม่ได้ครับไม่มี counter blast เอาการไหมเนี่ย
Intercept
อ๋อตัวนี้โชว์เลยโชว์เลย
นี่บอกว่าเมื่อ intercept สามารถถ้าถ้าเป็นเรียกาตีสามารถเลือก unit ของคุณหนึ่งใบ ไม่สามารถถูกคิดได้
อ่าไม่ฮิตเลยการ์ดแค่จึงเดียวก็ไม่ฮิตละ
การกระถึง
อ่ะจบแล้ว
โปรโมที่แย่งชิงกันตอนนี้
Stand and draw
ตัวนี้ออก
มาออกสิ เออ มันกระต่ายนี่แสบจริงๆโคตรแสบเลยกระต่ายเนี่ย
ช่วงสี่ skill ของแวนการ์ดบอกว่าช่วงสาม เมื่อเริ่ม ride phase สามารถเก็บ normal สองใบได้ ถ้าเก็บสามารถเอ้ยจนจบ turn นี้สามารถ stride ฟรีได้ เก็บสองใบนี้เข้าใต้กล่อง
ดีนะยังให้เก็บ normal นะบอกไม่ให้เก็บทิกนะ
โอ้
พลังกล้ามมาอีกแล้ว พลังกล้ามนี่หงายตัวมันเองหรือตัวอื่น
ตัวอื่น
โอ้ได้สี่ทีครับ
จะใส่สามใบไง
อ่าสามทีก็ตายแล้วตายในทีที่สองอะ ถ้ามึงแข็งแรง
เทคแจ็คฮาร์ดครับ คาร์บันหนึ่ง ตีไทย คอหนึ่งต่ำกว่าสองใบ
ห้า
ถัดห้า
ห้า ห้า
เทคของมอร์เฟซ่า ระบาหนึ่งหายที่โซน ยาได้การสองใบ นี่นะ โชว์การ์ดสี่ใบจากเทคนกด้วย
โอ้โห ดีใจใช่ไหมจั่วแบบนี้
ไม่
อ่าไม่ครับไม่ครับ เสียงโอ้โหนึกว่าดีใจเสียงมันซีด
จนจบ turn นี้เกรดไอ้ trigger unit ใน drop zone จะกลายเป็นเกรดหนึ่ง
อ่ะนับมามีกี่ใบ นับเลยดังๆ
ห้า ห้า ครบสิบ
อ่าสิบใบแล้ว
ขาดของอย่าง ต้องทำ
อ่ะ ฝึกเวทเรียบร้อยแล้วมาโชว์พลัง
ซีของ พี จี ใน drop zone ครับ ถ้า มีโซนสามสามารถ retire การหนึ่งใบ นำหนึ่งใบขึ้นมือ อีกหนึ่งใบเข้าใต้กอง
นี่เขาเรียกว่าวน พี จี นะครับ
skill ของคลีครับ ถ้าถูกกินไอไวเบลูอาร์ตจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม สบายแล้วตัวนี้มา พลังกล้ามพร้อมนมสด เสิร์ฟเลยเสิร์ฟยัง
จะ เพื่อความแรงขั้นสูงสุด
นะไม่พอไม่เอา บางทีมึงเล่นแล้วเทอะเกินนี่กิจ
สิบนะ จะตีแล้วครับตอนนี้แถวหน้าบวกหมื่น
เอาตีไปเถอะมึงตีไปเถอะมึงไม่ต้องจะตีเหมือนบัดดี้หรอก ทลายว่ามา
เอ่อ สาม สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าเตาครั้งนี้เท่าไหร่ลุกได้ไหมตัวเนี้ย
อันนี้รอสแตนแต่เดี๋ยวพอตีก็มีเวฟเวฟหนึ่ง
อืม
สามห้าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่ ครั้งนี้เหรอ
อืม
สองเก้า
สองเก้า
พี่เปิดตัวหน่อย
แถวหน้าขอสองใบการ์ดสองคลิก
สองคิ
ใช่ตัว
สองใบกาสองคิ
ใช่
สองเก้า
ใช่ สามห้า
สามห้าปล่อยตัวนี้ไปก่อน
เฮ้ยสองคีย์เลยนะ
ก็สองคีอะไรเอาทิกมา
เฮ้ย มึงเล่นงี้เลยไอ้เตา
โอ้โห
โอ
มึงเล่นงี้จริง้เหรอ อันนี้มันน้อยที่สุดแล้วนะเดี๋ยวจะมีห้าหมื่นเจ็ดหมื่นเลยนะ
ไม่ไม่อันนี้เราสุด
น้อยสุดนั้นอันยี่สิบเก้า
อ๋อนี่ยี่สิบเก้าอ่ะ
ใช่ยี่สิบเก้าวันกับ คาตบันหนึ่งพิทายเลยกันหนึ่งใบ ทาย ขอการ์ดเกณฑ์หนึ่งจากกองไม่เกินสองใบ ลงช่องเรียกการ์ด
เอ้ยไปปิดประตูบานนี้ได้เปิดบานนู้น
เดี๋ยวครับ
เอาสาม
ตีอยู่ยี่สิบเก้าครับ เอ้ยเดี๋ยวสกิลครับมุลงสนามโซบาหนึ่ง
ยี่สิบเก้า
ไหน
เดี๋ยวเมื่อเมื่ออะไรนะเมื่อลง
มุลงสนามจากความสามารถครับ
ลงมาเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
อันนั้นเอาไว้ก่อน
ถึงจะรู้นรกมีจริงเอา
ขอการสองใบ
ครับ แวนการ์ด
เท่าไหร่ นับมา
รวมสี่หมื่น
ตึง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 
ห้าหมื่นห้าครับ
ตึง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 
ข้างหน้าเท่าไหร่
ตึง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 
หืม
ข้างนี้
ตึงตึง
อันนี้
อันนั้นต้องสองใบอยู่ปะ
ครับ
ข้างนู้นจะสองคีย์สองใบอยู่ปะ
อ๋อเป็นเทคคอนครับอยู่ตลอดเทิร์น
อ๋อเทคคอนนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
วันนี้จะตีทั้งหมด สามห้าครับ
สามห้า
ตึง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  ตึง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  ตึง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 
แตกดีกว่า
มึงเพิ่งรู้เหรอ มึงจะได้ฮิวฮิวเลยเหรอเนี่ย
แปลกนี่หว่า
นี่จะวัดฮิวฮิวใช่ไหมเนี่ย
ไม่การ์ดต้องการ์ดตัวนี้ก่อน
การแวนเหรอ
ต้องการแบนก่อนมันเดี๋ยว ไปลุ้นฮิวฮิวง่ายๆฝ่ะ
ยังไงก่อน
ถ้า พี จี ขอสามใบจากเทค
ฮะ
พี จี แล้วก็ขออีกใบหนึ่ง
ใช่
ทิปเปิลได
เออทิปไปเถอะ
ไม่มี
ไม่มีครับ เท่าไหร่ สองใบ ต้องปล่อยไหม
แล้วก็ต้องปล่อยใบเดียว
ลุย
ลุย
ฮิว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  เรียบร้อยเอ้ยไม่มีใครตบมือให้มึงเลยไวกิจ
ภูมิใจ
ตามขอดูนี่หน่อย
ดีใจที่สุดเลย
ขอขอดูการ
อ่าตบมือให้มันหน่อยเว้ย แชมป์แล้วเออเบ่งกล้ามหน่อยไว้กิจ
เดี๋ยวนะ
เบ่งกล้ามหน่อยดิเอ้
เต้า
ยไปแล้ว
คิวที่กาดไป